อุ้ยฝนตกฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ พอดีพ่อใหญ่กำลังจะเอาขยะ ออกมาวาง เข็นออกมา วางไว้รั้วหน้าบ้าน ถึงเราจะวางไว้ที่นี่ เขาไม่เอาทิ้งให้เรานะคะ เราต้องทำตอนกลางคืน เพราะว่ารถเก็บขยะจะมาตั้งแต่เช้ามืด พ่อใหญ่ก็จะอ่ะ careful careful แกก็จะระวังมากพอแกหวงรถมากนะคะ แกไม่ให้แม่สมศรีทำนะคะ เพราะว่าแกกลัวว่าแม่สมศรีจะเข็นถังขยะไปขูดรถแก แกหวงมาก ก็จะเอาถังขยะไปวางไว้ตรงขอบรั้ว เพื่อให้รถขยะมาเก็บขยะ รถเก็บขยะจะมาเก็บขยะทุกวันพฤหัสนะคะ สัปดาห์หนึ่งมา2ครั้ง อ่ะนี่อ่ะ อาทิตย์นี้มีขยะอาหารกับถังขยะกระดาษนะคะเพื่อนๆค่ะ เราต้องเลือกและดูวันดีๆ เพราะว่าแต่ละอาทิตย์เขาจะมาเก็บไม่เหมือนกันนะคะ อาทิตย์นี้มาเก็บแค่สองสี <coughs> สองสีในถังขยะนี้ ค่ำคืนนี้ก็ฝนตกเราต้องเอาถังขยะออกมาวางไว้หน้าบ้าน เพื่อนบ้านก็เอามาวางไว้นะคะ ถ้าเราไม่เอามาวางไว้ รถเราก็จะไม่ได้ทิ้งขยะไปอีก1อาทิตย์ บางทีขยะเราก็จะเต็ม เราก็จะไม่มีที่ให้ทิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องทำนี่จะเป็นวินัยในการที่เราอยู่อังกฤษเราต้องมีวินัยในการใช้ชีวิตและ ถ้าวันไหนที่พ่อใหญ่ไม่อยู่แม่สมศรีก็จะเอาขยะเข็นถังขยะออกไปทิ้งแบบนี้นะคะ อยู่ข้างนอกนานไม่ได้นะคะ ฝนตกแม่สมศรีต้องรีบเข้ามาในบ้านค่ะ นี่แหละค่ะพ่อใหญ่แม่สมศรีแกก็อาสาทำเพราะว่าแกไม่ให้แม่สมศรีทำแกกลัวแม่สมศรีไม่ระวังไปขูดรถแกนะคะ แกนี่หวงมากเลย แม่สมศรีบอกว่าฉันไม่ขูดแกก็ไม่ยอมนะคะ นี่ขยะก็จะตั้งอยู่อย่างนี้จนถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะมีรถมาเก็บขยะ ก็คือรถจะมาเก็บขยะมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ บางที6 โมงนะคะ ถ้าเราไม่เอาออกมาไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแบบนี้ พอเขามาเก็บขยะแล้วเราไม่เอาออกไปไว้นะคะ ขยะเราก็จะเต็มนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะไม่มีที่ทิ้งนี่จะเป็น ระเบียบวินัยอย่างหนึ่งที่พ่อใหญ่สอนแม่สมศรีและลูกที่เราต้องทำเอาขยะออกไปทิ้งเอง เอาไปวางไว้ตรงเข็นไปวางไว้ตรงรั้วบ้านแค่นั้นค่ะ พอเขามีรถมีคนมาเก็บขยะเราก็จะเข็นถังขยะเปล่าเราเข้ามาในบ้านนี่ค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ข้างนอกก็ฝนตกแม่สมศรีขออนุญาตโบกมือลาแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ